สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ยายก็ไปร้านไทยมาเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อาหารการกินเข้าลงนะพี่น้องเนาะยายก็จะไปได้นี่นะคะปลาสลิดสดนะคะ พี่น้อง ได้ปลาสลิดสดนะ พี่น้องจ๋าเห็นไหมนี่ค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะต้องจัดหนักนะคะปลาสลิดยายไทยๆนะคะ มีทั้งหมดสาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบตัวนะคะ พี่น้องนะคะนี่ ยายก็จะได้กินไปเพิ่งไปเห็นนะคะพอดีวันนี้เขาเอาของลงก็จะได้ปลา นะคะ ได้ปลามา ส่วนผัก ยายก็ไม่กินอะไรมากนะคะ ก็จะมีตะไคร้ มีขมิ้นนะคะ พี่น้องเอาไว้แกงเหลืองนะคะ ส่วนที่นี่ก็ต้นหอมเลือกซื้อที่เขางอกเขาจะมาปลูกนะคะ ส่วนที่สำคัญเลยนี่คือพี่น้องจ้าสะเดานะคะสะเดาวันนี้ยายไปแย่งเข้ามาได้สองกรัม ยายก็จะ ใส่แช่แข็งไว้เลย พี่น้องจ๋าแช่แข็งไว้กินอาทิตย์หน้านะคะสะเดาหายาก แล้วก็ผักบุ้งจีนนะคะ ผักบุ้งจีนก็จะไว้ทำข้าวต้มผัดผักบุ้ง ไฟแดงนะคะ แล้วก็ได้ต้นหอมผักชีมา เออเขาเรียกอะไรนะผักชีกับชะอมนะคะ พี่น้อง นี่ก็คือว่าพรุ่งนี้ ก่อนจะไปทำงานนะคะ ก็เอาไว้ทอดไข่ชะอม หรือจะทำอะไรกินก็ได้เนาะส่วนผักชียายไม่มีเนาะต้นหอมมี ก็เอาไว้ทำต้มจงต้มจืดนะคะ ส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือสะเดาตัวนี้นะคะ พี่น้องของโปรดนะคะ ของโปรดยายไทยๆเนาะพี่น้องดูสิกำลังดอกเขียวอึมตรึมเลยพี่น้องจ๋า นะคะ ลวกนะคะ พี่น้องลวกเสร็จแล้วก็ใส่ถุงนะคะรอให้เขาเย็น ก็ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนนี้ขมิ้นนะคะ ก็จะเก็บไว้แกงเหลืองนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องขาดไม่ได้นะคะ ตะไคร้สมุนไพรเราก็ต้องกินนะคะ มาถึงแล้วเราก็ต้องเอาถุงเขาออก เพื่อไม่ให้เขาออกเหือนะน้ำมันจะ เราก็จะใส่อันนี้ไว้นะคะ ตู้ไว้ นี่ก็คือ จากร้านไทยที่ยายไปได้มา ที่ถูกใจที่สุดก็คือสะเดากับปลาสลิดพี่น้อง เดี๋ยวรอเข้าเย็นสักนิดนะพี่น้องอยากจะทอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เนาะมีเวลาหลายชั่วโมงนะคะ เราไม่เหนื่อยก็ยายก็จะทำอาหารอร่อยๆไว้กินนะคะ เพราะพรุ่งนี้เข้ากะสายก็ไม่ได้ทำกินแล้วค่ะ มาถึงบ้านก็นอน เหมือนอย่างที่ยายเคยเล่าให้ฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็กินวันนี้นะคะ ทำให้กินเสร็จแล้วเราก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้กินวันต่อไปนะคะ หรือวันหยุด ก็ไม่เป็นไร ก็จะได้ปลาสลิดที่แสนจะอร่อยนะคะ เดี๋ยว พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาจัดการกับปลากับยายไทยๆนะคะกับสะเดานะคะ พี่น้อง อันนี้ต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะคะเพราะมันเป็นน้ำแข็งเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาจัดการกับของ ว่าจะทำอะไรต่อนะคะ พี่น้องจ๋าขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามา รับชม สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆเนอะ นะคะ พอเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยว มาดูกันว่ายายจะทำเมนูอะไรเย็นนี้นะคะ ก็คอยติดตาม ทานตะไคร้ไว้มากินให้ยายหน่อยเด้อขอบพระคุณนะคะ พี่น้องจ๋าขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแหงมีความสุขกับสะเดากับการกินปลาสลิดสดวันนี้กับยายไทยๆนะคะ พี่น้อง กับสมุนไพรยายไทยๆจากร้านไทยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแหงเนอะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ Thank you for watching. Bye bye. Ciao. Tschüss.